อะไรกันเนี่ยพ่ออะไรพ่อกำลังสับอะไร
หืม หญ้ามังวะ
อืมท่านผู้ชมตอนนี้เราสองคนตายายนะคะขับรถมาในส่วนของ อ่าด้านหลังนะคะทุกคนอันตรงที่รถบ้านเราจอดน่ะเขาเรียกด้านหน้านะคะเออเผื่อใครยังไม่ทราบเนาะ ส่วนตรงโกดังนะคะหรือว่าตรงที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียก ด้านหลังเออตรงรถบ้านจอดเรียกด้านหน้าอันนี้คือด้านหลังนะทุกคนตอนนี้เราสองคนตายายมาที่ด้านหลังนะคะเดินมาเดินสำรวจนะคะต้นไม้ใบหญ้านะคะมาดูว่าเออ นะคะแบบหญ้าขึ้นขนาดไหนแล้วเราจะตัดยังไงค่ะ ตอนนี้ ฝนก็อ่อยลงมาอีกแล้วปล่อยๆลงมาอีกแล้วทุกคนเอ้ย คุณพ่อก็ต้องคอยเลาะคอยเล็มนะคะ เพราะว่าไอ้ต้นมงต้นไม้หญ้าเยอะมันขึ้นไวมากค่ะ เห็นไหม ตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆนะคะทุกคนคือมันขึ้นเยอะกว่านี้อีก เนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือตรงขอบบ่อนี่คือดูไม่ได้แล้วพ่อมันมันเป็นยังไงนะมองแทบมองไม่เห็นบ่อเลยเนาะ
มันเป็นป่าดง ป่าดงดิบเลยครับ
อืมแต่ตอนนี้คือ
ยังมีในคลิปอยู่นี่ครับ
เออ
ถ้าเราไม่ตัดอ่ะเขาจะเป็นป่าดงดิบอีกแล้ว
เออ
กระถินเนี่ยรอเขาแก่ไม่ได้
เนี่ยเราส่ง
เขาแก่แล้วเขามีมีเมล็ดปุ๊บเนี่ย เมล็ดเขาแก่เพราะเขาร่วงเนี่ยสิบปียังไม่เน่านะครับเมล็ด
อืม
เกิดสมมติว่าเขาโดนน้ำปุ๊บเขาโตเลย
ไวด้วยเนาะ
ไวด้วยครับ เราอย่าให้เขาแก่
เนี่ยค่ะทุกคนเอ้ย ไม่ได้หยุดได้ยั้งนะ ต้องดูแลสวนไป อืม แต่มันก็คือความสุขแหละทุกคนเราเลือกแล้วนะชีวิตแบบนี้เนาะเราเลือกแล้วเราเลือกเองเนี่ยเราก็ต้อง มีความสุขแฮปปี้ไปค่ะ อัตรานะคะพอใส่ยาแล้วก็โหตัวเงาเลยทุกคน <laughs>
ทำอะไรกับมะพร้าวอยู่แล้วลูกฮะ
แทะมะพร้าวไง โอ้โห อย่างต้นกระถินเนี่ยคือเครื่องตัดหญ้าตัดไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้ครับ
ต้องเอามีดมาสับเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันแข็ง
ระวัง
แล้วเราก็เอามากองไว้เนี่ยให้ปลวกกิน
อืมเนี่ยคุณพ่อเอามากองไว้ตรงโคนต้นมะพร้าวค่ะให้ปลวกกินให้มันเป็นปุ๋ย พอดูอัตราคาบมะพร้าวมาแทะอีกแล้ว
ทำอะไรอีกแล้วลูกฮะ
เออ
จะทำอะไรลูก
ทุกคนรู้ไหมว่ามะพร้าวในสวนเนี่ยนะคะ ที่ที่มันหายไปปกติเนี่ยมันเต็มไปหมดร่วงเต็มไปหมดเลยรู้ไหมคะฝีมืออัตราทั้งนั้นค่ะที่มันที่เอามาแทะจนไม่เหลือทุกคนแต่ก่อนนี้กองแถวนี้เต็มเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าใครติดตามมาตลอดจะเห็นว่า เอ่อลูกมะพร้าวเยอะมากค่ะ แต่ตอนนี้มองไม่ไม่เห็นแล้วค่ะทุกคนลูกมะพร้าวอ่ะเพราะว่าอัตราเอาไปแทะเอาไป จนเหลือแต่กะลา แล้วกะลาก็ย่อยย่อยเป็นปุ๋ยแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
อืมจนฟันอัตราขาวอะค่ะ ฟันแข็งแรงมาก ตอนนี้นะคะบ้านสวนนะคะก็เป็นเวลา ค่ำแล้วนะคะทุกคน
ค่ำแล้วครับ
อืม
ฝนอ่อยมาเรื่อยๆแล้วแม่ฝนปล่อยมาเรื่อยๆแล้ว
ใช่ฝนก็ปล่อยปล่อยปล่อยมาแล้วค่ะ เนี่ยว่างไม่ได้ค่ะทุกคนคุณพ่อก็มา ดูแลสวนมาเนี่ยค่ะมาสำรวจเนี่ยค่ะ แต่วันนี้ว่าจะตัดหญ้าแต่ปรากฏว่าฝนตกตั้งแต่เช้าอ่ะไม่ได้ตัดเลย
ฝนตกครับตัดไม่ได้อ่ะ
แล้วพ่อจะเอาฟืนไปไหน
เอากองไว้นี่ก่อน
แล้วกลับบ้านเหรอ
เอาไว้ ค่อยมาขนเอาไปทำฟืน
อ่า
ไม้พวกนี้ เดี๋ยวต้องแต่งกิ่งอยู่
เออ พ่อทำอะไรกับอัตตาเนี่ย
เขา
หืม
เป็นโรคผิวหนังพ่อต้องทายาเขา
อืมเอาอะไรมาทาให้เขาคะ
น้ำมันสมุนไพรบัวสวรรค์ครับ
โอ้มันใช้ได้กับ
โอ้
ผิวหนังที่หมาด้วยเหรอ
ได้หมดครับ
อืมแล้วคนคนใช้ได้ไหมคนที่เป็นโรคผิวหนังอ่ะ
ได้เลยครับคนก็ใช้ได้
โอ
สัตว์ก็ใช้ได้ครับ
้
คุณพ่อไม่ไม่ยอมให้ลูกคุณพ่อเป็นอะไรเยอะหรอก
อืมนี่หมาเป็นเชื้อลงเชื้อราหมาเป็นอ่าแผลเป็นอะไรก็ใช้ได้หมดเลยใช่ไหม
ดูแลครับ ครับได้ครับ
อืมคนก็ใช้ได้
ได้ครับ
โอ้ดีจังเลย นี่วิธีการทาทายังไงคะ
ก็เอาเจาะหยอดหยอดไปแล้วก็ลูบลูบลูบครับ
ไหนรูปยังไงเอาเอาเอาขวดมาเขย่าใส่ให้ เอฟ ซีดูหน่อยอืม ใส่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยซิเผื่อว่าท่านผู้ชมมีน้องหมาน้องแมวหรือว่า
อันนี้กันอันนี้กัน
เอ่อสัตว์ที่เป็นแผลเป็นเรื้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะได้เอาไปใช้จะได้อยากจะซื้อไปลองใช้ดู
ใช่ครับ
อืม ทาตามผิวเขาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่เป็นอันตรายนะครับ
แล้ว
เป็นสมุนไพร
แล้วเขาก็จะหายใช่ไหม
ใช่ครับทาสักสี่ห้าครั้งก็หายแล้ว คราวที่แล้วหลังเขาตรงเนี้ยเขามุดตรงนั้นนะครับเป็นรอยเป็นแผลครับ
อืม ไหนดูสิ เออ
เป็นแผลลึกเข้าไปเลยคุณพ่อทาสองครั้ง
แห้งเลยใช่ไหมแผลที่แบบมีเลือดซิบอะไรแห้งเลยอืม
แห้งหายไปเลยครับ ใช่ครับ ที่มันแสบๆ
นี่นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะที่เป็นโรคกลากเกลื้อนนะคะหรือว่าเป็นเชื้อรานะคะเป็นแผลสดแผลเปื่อยก็สามารถเอาไปทดลองใช้ได้นะคะ แอดนะคะ เจ็ดสี่เจ็ด เอฟ ซี จี ดับเบิล อาร์ นะคะ
เรารักของเราเราก็ต้องทำให้เขา
ใช่ แล้วที่หูดูดิหูด่าง
หูด่างแหละลูกเดี๋ยวก็หายละ
อืมนี่ อันนี้เริ่มขนเริ่มมาแล้วที่นี่พ่อ
ใส่ยา
ตอนแรกไม่มีขนเลย ตอนนี้ขนเริ่มมาแล้ว
ครับ
เริ่มหายแล้ว นี่นะคะ ชอบไหมลูก
หืม
ชอบเนาะ
ชอบไหมครับ
มันไม่แสบไม่อะไรนะลูกเนาะ ชอบ โอ้ เอาเดี๋ยวยืนนิ่งเลยอ่ะ
เชื่อฟังพ่อเนอะ
อืม
จะได้หายลูก
ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ คุณพ่อนะคะ จะพาคุณแม่นะคะ ไปเดินสำรวจนะคะ ดูพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัดหญ้าค่ะทุกคน นี่ ยังไง <laughs> มายืนพ่อไปทางนี้ ไปทางนี้ทางนี้ไม่ใช่เหรอพ่อ เออ จะไปทำไมตรงนู้นน่ะ มันเกี่ยวพ่อไง อะไร เจออะไร เห็ดเหรอ
รู้ว่าเห็ด
อ๋อ ผู้ชมคุณพ่อนึกว่าเห็ดอ่ะ ไม่ใช่ เนี่ยค่ะ อ่า พ่อสรุปแล้วตรงนี้คือยังไง
ตัดเองครับ
อืม
รถไถไม่มาครับ
อ่า
เพราะเราบอกว่าให้เขามาดูก่อน เขาก็เลยไม่มาเขาต้องการมาแล้วทำเลยอ่ะ
คือ คือสรุปแล้วนะคะ ทุกคนคือว่าเราเราบอกโทรไปบอกเขาว่าให้มาดูให้หน่อย ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บเงินด้วยเผื่อจะไปจ้างอะไรเงี้ย คือพอเขาได้ยินอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็คงบอกว่าเออมาก็ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่มาทุกคน สรุปแล้วนะคะ คุณพ่อก็เลยมายืนดูค่ะว่า จะตัดเองดีกว่าค่ะทุกคน อืม เนี่ยจะเริ่มตัดตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกคนแล้วก็ไปจนสุดนู่นเลยค่ะ แล้วก็ค่อยค่อยเว้นตรงกลางไปทุกคนนี่ แล้วก็นี่แล้วก็ไปนู่นเงี้ยค่ะ เออ ใช่ไหมพ่อหนูพูดถูกไหม
ครับ ครับ
เออ
เดี๋ยวโซนนี้ก่อน
พ่อทำไมถึงเริ่มจากตรงตรงนี้ก่อน
ตรงนี้มันจะไม่ค่อยหนาไง
เออ
แต่ตรงนู้นจะมีปัญหากับตรงนู้น
เพราะอะไร
นู่นนี่หนาขนาดนี้
อ๋อ หมายถึงว่าตรงเนี้ยคือใช้เครื่องตัดหญ้าได้
ได้
เออ แต่ตัดเพื่อให้เห็นแนวก่อน
ใช่ครับ ตรงนู้นไม่ไหวนะ
เออ
ขนาดเอาไม้พาดข้างบนเนี่ยต้องคานขึ้นไปอ่ะยังไม่จมเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
นู่นอ่ะ
โอ้นะโมสังโฆ ทุกคนก็คือเนี่ยแหละนะคะ คุณพ่อก็เลยแบบว่า เออ มาดูลาดเลาก่อนค่ะ ว่าจะลงเครื่องตัดหญ้ายังไงนะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าตัดเสร็จแล้วก็หลายวันอ่ะอยู่ทุกคน ตัดเสร็จแล้วก็จะเริ่มเพาะกล้าเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาสแลนมาคลุมก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มลงกล้าไป
อันนี้ก็หน้าขาแล้ว
อืม อันนี้คือมันเป็นทับถมกันเนาะ
มันหลายปีเกินไปมันทับถมมันตัดครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาหน่อยทำให้เราลำบาก
เออ เออ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน
เพราะ
คือคุณแม่คุยกับคุณพ่อแล้วว่าเรารับปากเจ๊แล้วว่าเราจะดูแลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เราจะดูแลเราจะตัดยุงตัดหญ้าอะไรเงี้ย เออ มันหนาจริงๆทุกคน เราก็จะต้องทำใช่ไหมพ่อ
ครับ
อย่างตรงในส่วนของ อ่า ตรง หลังข้างหลังนะที่เป็นโกดังเราก็จัดระบบเรียบร้อยนะทุกคนคือเราตัดแล้วนะคะ เหลือแค่ข้างหน้านี่แหละนะคะ ที่เราจะต้องมาเคลียร์ เออ ใช่ไหม
ครับ อันนี้ต้องมาไล่ดึงออกเนี่ย
อืม เพราะอะไร
เวลาตัดหญ้ามาติดเครื่องตัดหญ้าไม่หมุนอีก
เออ อันนี้มันเป็นเชือกที่เขาไว้ทำอะไรพ่อ
เขาทำตะข่ายข้างบนให้ผักเลื้อยไงสมัยก่อนมั้ง
อืม ทุกคนดูดิ มันเป็นหญ้าเต็ม เอ้ย มันเป็นเชือกแบบนี้เต็มเลยอ่ะ เนี่ย ต้องมาเก็บออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดหญ้า
ตัดไปมันจะช้าหน่อยนะเนี่ย
อืม
เพราะเชือกมันผุหมดแล้ว
ใช่
มาทำไมลูก
ขันห้าก็ลงมาพ่อ ขันห้าก็ตามมาดูสิ
มาทำไมครับ
อืม อยากอยู่กับพ่อแม่ไง เหมือนเราไปเที่ยวอ่ะ
มันรกลูก
เหมือนเราไปเที่ยวเขาก็อยากเดินตาม
พ่อไม่อยากให้ลูกเข้าป่านะพ่อเดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยกลัว
เออ ใช่
เดี๋ยวก็เข้าป่า
เดี๋ยวแม่แอบเข้าป่าคนเดียว
อันตราย ใช่
โอ้โห พ่อดู อันนี้คือ
ขาก็เป๋กลัวก็ไม่กลัว
อืม
บุกอย่างเดียวเลยนู่นปลายฟ้านู่นแหละแม่
โอ้โห ขันห้า อยู่บนต้นนู่นแล้วค่ะ อืม เขาหนีพ้นทุกข์พ่อ เขาไม่ชอบพ้นทุกข์
คนทุกชอบทำร้ายเขาไง
อืม เนี่ย
รังแกน้องอ่ะ
คนพูดบอกว่าเขาเป็นเจ้าแม่ เดี๋ยว เยอะมากเลย <chuckles>
เยอะ ใช่หมดอะ
ใช่
ปัญหาเนี่ยปัญหาของมันคือตรงเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราสองคนตายายต้องมา ไล่เดินเก็บเชือกพวกนี้นะคะทุกคน เก็บทิ้งก่อน จนมั่นใจว่ามันไม่มีแล้วค่อยตัดหญ้าเนาะ
ค่อยเล็มไปด้วยก็ได้แม่
อ๋อ โอเค
ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็เริ่มตัดเลย
เฮ้ย แต่พ่อมันเยอะมากเลยนะพ่อ
เยอะ ถ้ามัวแต่มา แงะแงะแงะมันก็หาไม่เจอก็มี
อืม
ค่อยๆเลาะไปติดก็หยุด นะ
อืม
ตามนี้เลย
ใช่
ตัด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 ไป ถ้าตัดครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะดีละ เพราะว่าไอ้ที่หนาๆมันถูกเราตัดแล้วปุ๊บเอาไปกองไว้ให้เป็นปลวกกิน
อืม
ที่ออกใหม่ทีนี้เราก็ได้เอ็นเขาใส่เลยฟิต
อืม เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่พ่อ แล้วพ่อจะเริ่มมุมไหนพ่อ
เริ่มแต่นี่ไปเลยกับแม่
อ๋อ เริ่มนี่เลยเหรอ
ใช่
หมูพ่อมันก็ลำบากอยู่นะเนี่ยเนาะ
ลำบากอยู่ที่จริงอ่ะถ้ารถมันมา แรงรถอ่ะ เขาก็จะหมุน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 ไถ
ไถแป๊บเดียว
ใช่แป๊บเดียว วะครึ่งวันอ่ะ ไถปื๊ดไปกองไถปื๊ดไปกองไง
อืม
แต่เขาไม่มา
อืม เพราะว่าเขารู้ว่ามาแล้วเขายังไม่ได้ทำงานไง <chuckles> เออ
ก็อดทนเอาก่อน
อืม ต้องสู้ไปก่อนนะคะทุกคน
สู้
ใช่
ตัดเลย
แล้วกิ่งไม้พวกนี้พ่อก็ต้อง ฟันฟันไว้เป็นรั้วไหมเนาะ
เราตัดเสร็จปั๊บเนี่ย พรุ่งนี้เราก็ตัดไว้เป็นฟืนหมดเลย
อ่า
สับสับสับไว้เป็นฟืน ตัดก่อนแล้วมาสับทีหลังก็ได้
ใช่
ไว้ทำฟืนหมด
โอเค นะคะวันนี้คุณพ่อก็ ถือโอกาสนะคะค่ำๆนะคะทุกคนมาสำรวจพื้นที่ทำงานนะคะ แล้วคนนู้นน่ะ
เสือ
เนี่ย
โอ้ยเจอเสือดำด้วย
ใช่ หมีดำหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ
หมีดำหรือเปล่า
นี่สงสัยหมีดำนะเนี่ย
เออที่เป็นข่าวอ่ะ
โอ้
เขย่าเขาลงมาสิพ่อ
เสือดำ
พ่อเขย่าเขาสิ
เสือดำครับลงมาไหมครับ หาลูก จะลงไหม
ลงมา ลงมา เขาจะกลับบ้านกันแล้วเนี่ยลงมา ลงมา ลงมาลงมาค่ะ ตาหนี ตาจะขึ้นไปรับ พี่ขันห้าเหรอขันห้าลงมาแม่จะเข้าบ้านแล้วเร็วๆลงมา ลงมาพ่อดง ลงมาลงมาค่ะ
แกล้งลูกอ่ะ
เร็วๆลงมาแล้วลูกฝนมันตกแล้วเนี่ยไป
เดี๋ยวเขาก็ลงมา
เออ นะทุกคน
นินจา
คุณแม่นะคะบอกว่าเขย่าให้เขาน้องขันห้าเขาแบบกลัวแล้วก็ให้เขาวิ่งลงมานะคะปรากฏว่าเขาเขาไม่ลงมาค่ะเขายิ่งเกาะแน่นนะคะทุกคนดูสิ ไป เดี๋ยว ยังเช้าอยู่ไปทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูตรงนู้น ตรงนี้ไหมคะเนี่ยตรงนี้จากแต่ก่อนที่มันก็หญ้ามันหนาเนาะแต่ตอนนี้คุณพ่อเขาตัดจนเรียบนะอันนี้คือตัวอย่างเนาะถ้าตัดเรียบแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
เออ เห็นไหมไอเนี้ยคือแบบตอนแรกมันกองเท่านี้แต่พอนานไปมันยุบเลยเริ่มย่อยสลายแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นมะละกอที่คุณแม่ปลูก เนี่ย เนี่ยลองอ่ะพ่อ เออ เนี่ยทุกคนดูต้นคุณแม่ปลูก สวยเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่ะ
เอาเอาเอา เอา เริ่มเริ่มยุ่งแล้ว
อ๋ออันนี้คือตอนแรกอ่ะตอนที่เรามาปลูกใหม่ๆเนี่ยต้นมันมันเหมือนคนผอมอ่ะ มันเหมือนคนอดสารอาหารอ่ะ
จะรอดแลไม่รอดแล
ใช่พอเราปลูกได้สักพักหนึ่งอ่ะปรากฏว่าต้นมันเริ่มโตเนาะมันเริ่มอวบอ่ะ
เขาลากเขายังไม่ติด
ใช่
รอนิดนึง เดี๋ยวก็ติดละ
ดูสิ
ชอบนอนไปเรื่อย
ทำไมอ่ะลูกคุยคุยกองนี่นอนเหรอคะ ฮะ
โอ้อากาศดีเลยลูกอะ
เออ เย็นเนอะเนอะ
เย็น
เขาชอบ ขันห้าลงจากต้นไม้แล้วพ่อ
นี่ลูกมา
มะแมว
มาพ่อนี่พ่ออยู่นี่
มะแมว
แล้วครับ
มะแมว เดี๋ยวหนูไปอุ้มเข้ามาก่อน
มา อุ้มลูกมา
เป็นอะไรนะหนา ตัวเองก็ไม่ใช่เล็กไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยก็ดื้อเหมือนกันนะเนี่ยฮะ ดิ้ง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 สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเลย
อัตตาจะทำพี่อย่ากวนพี่เดี๋ยวพี่เขาโมโห
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวข่วนหน้าแม่เดี๋ยวเขาโมโหแล้วเขาจะข่วนหน้าแม่สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อขันห้าครับผมเป็นแมว จรครับที่พ่อแม่เก็บผมมาเลี้ยงครับ ตอนที่ผมมาอยู่กับพ่อแม่ใหม่ๆผมดื้อมากเลยครับอ่ะดูพ่อดูเออผมอ่ะ
อิจฉาอิจฉา
พ่อแม่อุ้มผมไม่ได้นะครับผมจะ ผมจะข่วนจะกัดพ่อแม่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นเด็กดีแล้ว
อัตตาลูกไม่เอาลูก
ตอนนี้ผมเป็นเด็กดีแล้วครับไม่ค่อยกัดพ่อแม่แล้วใช่ไหม ผมเชื่อฟังแล้วใช่ไหม พอด้วย เออ เออสวัสดี เอฟ ซี หน่อยแล้ว สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยที่รักลูกอ่ะ อืม สวัสดีป้าแพทก่อน สวัสดีป้าแพทเออป้าแพทบอกว่า ป้าแพทฝากหอมขันห้าให้ดูหน่อย เดี๋ยวป้าแพทหนูจะหอมให้ดูนะ แต่หนูก็กลัวขันห้าขวบเหมือนกันอะ วาย <laughs> จริงอ้ายไหม
เขาโมโหอ่ะกวนเขา
เออ ไป
อัตตาอย่าทำพี่เด้อ
อืม ไปแล้วไปแล้วเขาเห็นไหม เนี่ยเขาไม่ชอบนะพ่อเนาะ
มันไม่ชอบ
อืม นี่แหละนะคะทุกคน ก็ อยู่กับลูกๆนะคะเราสองคนตายายนะคะก็เป็นวัยที่แบบว่าครึ่งชีวิตแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็เขาเรียกว่า ได้อยู่กับธรรมชาตินะคะได้อยู่กับ เอ่ออากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ได้อยู่กับน้องหมาน้องแมวนะคะมันก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่พิเศษ นะคะในบั้นปลายเนาะอืม ก็ต้องขอบคุณทุกเหตุปัจจัยด้วยนะคะที่ทำให้เราสองคนตายายนะคะมีวันนี้ นะเนอะ นะ เนี่ยเห็นไหมคะ เออ
เอาซะเละเลย
สภาพเขาเน่ เน่ ดูสิเน่ เพราะแผ่นไปอีกนิดนึงขันห้าดู feel feeling feeling เออ
นั่นแน่ แต่ละตัว
ใช่
ความสุขนะลูกเนาะ
อืม ตอนนี้บรรยากาศนะคะก็ใกล้จะน่าจะหกโมงกว่าหรือยังคะ
ประมาณนั้นแหละครับ
อืม วันนี้นะคะตอนแรกก็กะว่าจะคุณพ่อก็จะตัดหญ้าตรงขอบบ่อนะคะทุกคนให้มันเสร็จเนาะแต่ปรากฏว่านะคะฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะเช้ามาก็ยังตกค่ะขนาดไปเก็บผักนะคะขนาดตอนกินข้าวเช้าก็ยังตกใช่ไหม
ครับ
วันนี้ก็เลยเออบอกคุณพ่อว่าเออถือเป็นวันพักผ่อนละกันอะไรเงี้ยอืม แต่ว่า พอตกเย็นมานะคะ คุณพ่อก็พาคุณแม่นะคะ มาเดินดูสถานที่ที่จะตัดหญ้าค่ะ ก็คือว่าพรุ่งนี้คุณพ่อเขาจะตัดหญ้าตรงขอบบ่อนะคะ ให้เสร็จนะคะ แล้วเขาก็จะเอ่อมาตัดหญ้าตรงเมื่อกี้ด้วยใช่ไหมพ่อ ค่อยๆเล็มไปใช่ไหม
ครับ
เอออะไรเงี้ยอืมก็ยังไงก็ติดตามกันนะคะทุกคนอ่ะพ่อมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็อย่าลืมติดตามเราสองคนเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยอ่ะดูตรงนี้ด้วย
ให้กำลังใจ
ให้
ลูกชายคนนี้ด้วยครับ
ใช่แล้วก็ให้กำลังใจเนี่ยมาแล้วพอแล้ว
นี่อิจฉาแม่
ใช่ให้กำลังใจอัตตาให้กำลังใจพ้นทุกข์นะคะ ให้กำลังใจเราสองคนตายายด้วยนะคะ กับการใช้ชีวิตกับการสู้ชีวิตนะคะ ทุกคนนี่เป็นเรื่องราวของชีวิตจริงนะคะ ของเราจริงๆนะพ่อเนาะอ่าไม่มี
ครับ
stand-in นะคะ ทุกคนอืม
หวงอะหวงไอ้นั่นก็หวงแม่นั่นก็หวงแม่
เอออันนี้เนี่ยหวง อันนี้เขาไม่ชอบพ่อ
ไม่ชอบ
ใช่ไหนไหม
อืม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 
ตบเลยตบเลยทุกคนดูดิ
อืม
อืมกลัวที่ไหนแล้ว
กวน ใกล้แม่นักอย่ามาใกล้แม่ฉันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นชีวิตที่เรียบๆค่ะ ก็มีหลายๆท่านก็มาดูแล้วก็มันเดิมๆซ้ำๆอันนี้คุณแม่ก็เข้าใจนะคะ ทุกคนบางท่านก็มาดูแล้วเออไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีจริงๆแล้วแหละทุกคนนอกจากทำกับข้าวทำงานสวนตัดหญ้าปลูกผักมันก็แค่นี้ค่ะอืมนะคะก็อย่างที่บอกแหละว่าเราเป็นชีวิตที่ไม่มีต้นทุนตั้งแต่แรกเนาะพ่อเนาะเราเป็นชีวิตที่แบบมาสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะนะคะมามาสร้างเอ่อชีวิตอะค่ะเดินตามความฝันคือไม่มีต้นทุนและดันฝันใหญ่ฝันไกลอะค่ะคือฝันอยากมีรถบ้านใช้อยากจะแบบใช้ชีวิตนะคะพเนจรแบบเที่ยวไปทั่วด้วยรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอืมมันก็เลยกลายเป็นมันก็ต้องแบบต้องมาสร้างอาชีพไปด้วยแล้วก็เดินตามฝันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันก็เลยดูเป็นเอ่อชีวิตที่แบบอาจจะดูแบบงงๆอะนะคะทุกคนเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะคะเพราะว่าคุณแม่นะคะจะไม่ยอมทิ้งความฝันในวัยเด็กตอนเจ็ดขวบแน่นอนนะคะแล้วก็คุณแม่นะคะจะใช้ชีวิตนะคะที่ได้เกิดมาบนโลกนี้นะคะให้มันให้มันพิเศษแล้วก็ให้มันเต็มที่ค่ะนะคะเพราะว่าคุณแม่ไม่อยากแบบเสียพลาดโอกาสไปอะค่ะทุกคนกับการเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะคุณแม่อยากทำอะไรคุณแม่ก็ทำนะคะอยากใช้ชีวิตแบบไหนคุณแม่ก็ใช้นะคะอยากจะอะไรคุณแม่ก็เต็มที่กับมันทุกอย่างเพราะว่าคุณแม่รู้สึกว่าเราได้ลงมือทำดีกว่าเราไม่เราลงมือเราได้ลงมือทำดีกว่าเราไม่ได้ลงมือทำทุกคนเนาะเอออะไรเงี้ยค่ะเนาะแต่คนที่เป็น
ใช่ครับ
buddy คุณแม่นะคะก็เหนื่อยหน่อยนะทุกคนเออแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุขแน่นอนคุณแม่การันตีค่ะทุกคนดูพ่อดูขนาดดอกไม้เขายังมีความสุขเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมสู้ๆนะดอกไม้เห็นไหม
อดทนนะพรุ่งนี้ถูกตัดแล้ว
ไม่เอาได้ไหมพ่อ
ไม่ได้
อืมไม่อยากให้ตัดเขาเลยอ่ะเขาสวยอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เขาสวยทุกคนดูดิ
งั้นก็เหมือนตัดผมไม่เสร็จอะครับ
อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ คณะบ๊ายบายก่อน มามา อาตาบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนเร็ว มาทางนี้พ่อ
หวง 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 หวงพ่อ หวงแม่
อาตาบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน บ๊ายบายนะพ้นทุก
อาตา
ซอมเบิงอยู่เด้อพ่อพ้นทุกอ่ะซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้น ได้เจอกับเขา
อาตา ลูก
พ่อพ่อรู้ไหมว่า เราโชคดีมากที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เนาะ
ครับ
คุณแม่ยังใช้ชีวิตยังไม่คุ้มเลยทุกคน อยากจะใช้อีกหลายอย่างอยู่เนี่ยทุกคนเออจริงนะดูได้เห็นลูกๆได้เห็นอะไรได้เห็น เอฟ ซี ได้เห็นโลกใบนี้คุณแม่เหมือนมนุษย์ต่างดาวอะทุกคนที่ได้เกิดมาแบบเหมือนมามาเพื่อเรียนรู้โลกอะมามาผจญภัยบนโลกใบนี้ทุกคนจริงนะคุณแม่รู้สึกว่า ไม่มีวันไหนเบื่อเลยอะทุกคนเอาจริงนะจากจิตวิญญาณเลยรู้สึกว่ามันมันยัง มันยังมีอีกหลายอย่างที่คุณแม่ยังไม่ได้เรียนรู้เลยทุกคน อืม บ๊ายบายนะคะเจอกันค่ะ